นำซอยผมสาม step โดยการใช้ฟันปลานะอ่ะกล้องดูฝั่งนู้นเลยครับ ดู รีดผมมาแบบนี้นะครับแล้วตักผมมาแบบนี้ คีบผมประมาณครึ่งหนึ่งของโคนจดปลายคีบประมาณครึ่งหนึ่งแล้วซอยครั้งที่หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ของปลายผมดึงโน้มมาด้านหลังซอยครั้งที่สองดึงโน้มมาด้านหลังซอยครั้งที่สาม ก็คือมันจะได้ผมอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าดู ซอยสามระดับนะ คีบตรงกลาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงโน้มมาด้านหลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดึงโน้มมาด้านหลัง สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับเนื้อผมที่ออกมา อ่าเดี๋ยวผมทำให้เร็วให้ดู นะดูนะ ดูเลยดูให้ทันนะ ดึงโน้มมาด้านหลัง สับสามรอบครับสับตรงปลายผมสามรอบอ่ะ แล้วดูแล้วแล้วรอดูเนื้องานที่ออกมา เห็นไหมครับ รอบแรกผมผ่านไปแล้วอ่าผมเอาจะเอาสักสองรอบ เห็นไหม ดึงโน้มมาด้านหลัง องศาผมเป็นยังไงองศาผมก็คือตั้งตรงนะครับตั้งตรงเก้าสิบองศาจากโคนแล้วก็คีบตรงกลางผม สับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเนื้อผมที่ออกมา เห็นไหม สักประมาณสองรอบครับผม อยู่ที่เนื้อผมลูกค้าด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยหวีเช็คดูเอา เห็นไหม หวีสาม step อ่ะดูคราวนี้ อ่ะกล้องมาดูทางนี้ อ่ะดูเนื้องานที่ได้ครับ เห็นไหม ผมเริ่มมีวอลลุ่ม เห็นไหมครับ